ต้นลำไยคริสตัลนะครับเป็นผลไม้ป่าของประเทศอินโดนีเซียนะครับเนื้อข้างในเนี่ยครับก็จะเป็นสีใสๆนะครับคล้ายๆกับแร่คริสตัลนะครับ ลูกนี้มีรสชาติคล้ายๆมะม่วง ผลไม้ไฮโซชัดๆครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมเคนครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่รายการ Farm Fit พิชิตอ้วนนะครับ ด้วยความอ้วนของผมทำให้เกิดปัญหาด้านสุขภาพและก็ปัญหาอื่นๆมากมาย ผมก็เลยอยากจะหาวิธีที่จะลดความอ้วนนะครับโดยการทำกิจกรรมต่างๆ มากมายนะครับที่เกิดขึ้นภายในฟาร์มแห่งนี้นะครับที่จะทำให้ผมได้ออกกำลังกายไปด้วย และได้เพิ่มสีเขียวให้กับโลกใบนี้ และได้สัมผัสกับธรรมชาติไปพร้อมๆกันนะครับ และกิจกรรมที่ผมจะทำในวันนี้นะครับก็คือการปลูกต้นลำไยคริสตัลครับ ลำไยคริสตัลในวันนี้นะครับผมเลือกมาทั้งหมด4สายพันธุ์เลยนะครับซึ่งมีสีม่วง สีแดงสีเขียวและก็สีเหลืองนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย ครับเพื่อนๆและสำหรับต้นลำไยคริสตัลนะครับเป็นผลไม้ที่น่าสนใจมากนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผลผลิตของเขาเนี่ยก็มีกิโลกรัม สูงสุดนะครับถึงกิโลกรัมละ 1,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็นผลไม้ที่น่าสนใจมากนะครับแหมน่าสนใจตรงที่ว่าราคามันแพงเนี่ยแหละครับผมก็เลยซื้อเอามาลองนะครับและในวันนี้นะครับผมก็มีผลสดๆนะครับมาลองชิมด้วยนะครับเนี่ยอยากจะรู้เหลือเกินว่ากิโลละพันเนี่ย รสชาติเนี่ยจะประมาณไหนนะครับเพื่อนๆและต้นลำไยคริสตัลนะครับเป็นผลไม้ป่าของประเทศอินโดนีเซียนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีชื่อเรียกว่ามาตัวมาตัวมาตัว ก็จะมีชื่อเรียกว่ามาตัว นะครับซึ่งเริ่มนำมาปลูกในประเทศไทยเนี่ยประมาณน่าจะประมาณ 8-9 ปีที่แล้วนะครับเพื่อนๆแต่ก็ในไทยเนี่ยก็จะมีอีกหลายชื่อเรียกนะครับอย่างเช่นกาซังกาไซกาแซนะครับเพื่อนๆก็มันก็มีชื่อเรียกแล้วแต่ทางภูมิภาคนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีปลูกกันเยอะทางภาคใต้ของประเทศไทยเรานะครับเพื่อนๆและที่ชื่อว่าลำไยคริสตัลเนี่ยก็เพราะว่าเมื่อปอกเปลือกของลำไยคริสตัลออกมาแล้วเนี่ยก็จะพบว่าเนื้อข้างในเนี่ยครับก็จะเป็นสีใสๆนะครับคล้ายๆกับแร่คริสตัลนะครับเขาก็เลยเรียกมันว่าลำไยคริสตัลนะครับแล้วก็รสชาติของลำไยคริสตัลเนี่ยก็จะมีรสชาติหอมหวานนะครับแล้วก็เนื้อสัมผัสคล้ายๆกับลำไยบ้านเรานะครับแล้วก็เนื้อสัมผัสคล้ายๆกับลำไยผสมกับเงาะ <laughs> แล้วส่วนรสชาตินะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เราได้ชิมกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ <laughs> โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวลุยปลูกกันครับ แหวกๆแล้วก็ปลูกเลย ต้นแรกนะครับเป็นพันธุ์สีแดงนะครับเพื่อนๆแล้วผมก็จะปลูกแทรกไว้กับต้นปอเทืองแบบนี้นะครับเพราะว่าลำไยคริสตัลเนี่ยเขาเป็นพืชที่ชอบแสงแดดประมาณ 70% นะครับถ้าเราเอาเขาไปปลูกในที่ที่มีแดดเยอะจนเกินไปเนี่ยเขาอาจจะตายได้นะครับเพื่อนๆก็ต้องแหมผลผลิตก็แพงเนาะต้องประคบประหงมอีกโอ้โหผลไม้ไฮโซชัดๆ ครับอย่างที่ผมได้บอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับว่าลำไยคริสตัลเนี่ยเขาชอบแดดอยู่ประมาณ70% นะครับเพื่อนๆ ผมก็เลยเนี่ยปลูกเขาเนี่ยอยู่ภายใต้ร่มเงาของไม้ใหญ่นะครับที่อยู่ในฟาร์มของเรานะครับก็ ต้นไม้ต้นนี้ก็จะช่วยบังแดดช่วงบ่ายๆเย็นๆนะครับให้กับต้นลำไยคริสตัลของเรานะครับเพื่อเขาเนี่ยจะได้ อยู่ในสภาวะที่เหมาะสมกับการเจริญเติบโตนะครับก็ <laughs> แล้วเรื่องปุ๋ยนะครับคอนเซปต์เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมค่อยเอามาใส่ที่หลังนะครับ <laughs> สำหรับต้นที่2นะครับก็เป็นลำไยคริสตัลนะครับสีเขียวนะครับ ครับเพื่อนๆแล้วตอนนี้ผมก็ปลูกลำไยคริสตัลนะครับสีแดงสีเหลืองสีเขียวเสร็จแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็เหลือแต่ลำไยคริสตัลสีม่วงนะครับจริงๆแล้วนะครับลำไยคริสตัลนะครับแต่ละสายพันธุ์หรือแต่ละสีเนี่ยเขาก็คือเป็นลำไยคริสตัลเหมือนกันนะครับมันก็เหมือนกับว่าเป็นคล้ายๆกับพวกมะม่วงนะครับที่มีทั้งสีเขียวสีแดงสีส้มสีม่วงนะครับแต่ละสีเนี่ยจริงๆเนี่ยเขาก็จะมีรสชาติเนี่ยไม่น่าจะต่างกันอะไรกันมากนะครับจริงๆวันนี้เนี่ยผมก็จะมีลูกลำไยคริสตัลนะครับพันธุ์สีเขียวนะครับเอามาลองชิมดูนะครับเพื่อนๆแม่เดี๋ยวปลูกกันเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลองชิมกันดูเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆเดี๋ยวปลูกต้นนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ได้ปลูกลำไยคริสตัลทั้ง4สายพันธุ์นะครับ4สีนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จริงๆเนี่ยผลลำไยคริสตัลนะครับเขาก็จะมี จะให้ผลผลิตนะครับหรือมีผลเนี่ยให้เราได้ลองเมื่ออายุครบประมาณสัก 2-3 ปีนะครับเพื่อนๆแล้วก็ ในแต่ละปีเนี่ยเขาก็จะมีผลทั้งหมด2ครั้งนะครับใน1ปีนะครับก็นับว่าเป็นผลไม้นะครับที่น่าปลูกอีกชนิดหนึ่งนะครับที่มีติดไว้ในสวนของเรานะครับแล้วก็ถือว่าเป็นผลไม้แปลกนะครับแต่ผมก็ไม่ได้ว่าจะเอามาปลูกเยอะนะครับเป็น10ไร่20ไร่100ไร่นะครับเพื่อนๆถือว่าเป็นผลไม้แปลกแล้วกันแล้วผมก็ไม่ปลูกเยอะเพราะว่ากลัวว่าจะเป็นประเภทว่าเป็นผลไม้กระแสนะครับเพื่อนๆที่แบบช่วงแรกๆราคาแพงพอปลูกกันจนล้นตลาดแล้วก็ขายไม่ได้นะครับเพื่อนๆก็กลัวจะเป็นอย่างนั้นนะครับก็เลยไม่ได้ปลูกอะไรเยอะแยะมากมายนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปลองชิมผลสดๆกันเลยดีกว่าครับ หลังจากปลูกต้นลำไยคริสตัลเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆวันนี้เนี่ยผมก็มีผลสดๆนะครับของลำไยคริสตัลนะครับเอามาลองชิมด้วยนะครับซึ่งโอ้โหราคาช่วงนี้ไม่ใช่ถูกๆเลยนะครับเนื่องจากเนาะของกำลังใหม่เนาะกิโลละ 1,000 บาทโอ้โหผมซื้อมา โคตรแพงเลย แต่อยากลองครับอยากโดน <laughs> โอเคเดี๋ยวเราชิมเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆแล้วก็หนูทดลองในวันนี้นะครับที่จะมาลองชิมลำไยคริสตัลด้วยกันนะครับก็คือบาร์โค้ดนะครับ <laughs>
ไม่ทดลองรู้ไหม
อะไรนะ
ไม่ทดลองอ่ะไม่เอาไม่ถึงแม้ชื่อมันจะดูน่ากินแต่
ทำไมอ่ะ
หน้าตาไม่เห็นน่ากินเลย
มันอร่อยนะเขาบอกมาอร่อยมาก
แถมมันยังแข็งๆด้วย
ใช่มันมีวิธีปอกอยู่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ไม่ดู
<laughs> แข็งเลยใช่ไหมจริงๆแล้วนะครับเพื่อนๆลำไยคริสตัลเนี่ยเขาก็มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับแล้วก็มีส่วนช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเรานะครับแล้วก็มีสรรพคุณบรรเทาความเครียดนะครับแล้วก็ป้องกันมะเร็ง
แข็งเลย แล้วว่า แต่สร้างภูมิคุ้มกันอะไร
ก็ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงอะไรประมาณนี้ โอเคครับแล้วก็ยังมีสรรพคุณนะครับป้องกันมะเร็งนะครับแล้วก็ดีต่อระบบหัวใจด้วยนะครับแต่ว่าที่สำคัญที่สุดคือ ช่วงนี้ราคายังแพงอยู่นะครับมัน
ไม่ที่สำคัญอะไรทั้งนั้นนะที่สำคัญที่สุดก็คือมันอร่อยไหม
เดี๋ยวเรามาลองกันเลย ราคาเนี่ยซื
ไม่ต้องราคาแพงหรอกแค่อร่อยไหม้
อมากิโลละตั้ง1,000มันก็ต้องอร่อยดิ
มันโอ้โหของแพงอาจจะไม่อร่อยก็ได้เหมือนทุเรียนอะสารโคตรอะ
ครับ
โอ้โหทุเรียนอย่างแพงไม่อร่อยเลย
โอเค เนี่ยเขาเนี่ยเป็นผลไม้ที่เปลือกแข็งมากๆเลย วิธีการกินก็คือเอาสองผลเนี่ยมาชนกันอย่างนี้แล้วก็บีบ นี่ <laughs> บีบอย่างนี้
โอ้เสียเนื้อหมดทำอะไรเนี่ยหน้าตาดูไม่น่ากินยิ่งกว่าเดิมอีก
<laughs> บีบแรงไปหน่อย เป็นไง เริ่มน่ากินแล้วใช่ไหมนี่นะครับพอออกมาแล้วก็จะประมาณนี้เนื้อเขาก็จะประมาณนี้ดูใสๆเนาะ ดูใสๆลองชิมดู
นี่ใส่เร็วเหรอ
เป็นไง ฮะ
ไม่ค่อยอร่อยไม่ไหว
ฮะ
ไม่ค่อยอร่อย กิโลละพันได้แค่นี้เอง
อะไรนะ
กิโลละพันได้แค่นี้เอง
กิโลละพันผิดหวังอ่ะ
ได้แค่นี้
รู้สึกผิดหวังไงไม่รู้อ่ะ มันก็ถามว่าอร่อยไหมมันก็รสชาติมันจะงงๆเหมือนกินขนุนเหมือนกินกล้วยเหมือนกินทุเรียนปนๆกัน
โอเคขอตั้งชื่อใหม่
เหมือนกินลำไยเหมือนกินลำไยเนี่ยมีรสชาติของลำไย
ขอตั้งชื่อมันใหม่เลย
อะไร
ลำไยผสมจบ
ลำไยผสม
ไม่ต้องคิดตรงคิดตั้นหรอกไม่ต้องตั้งชื่อหรูหราเลยไม่ค่อยอร่อย
<laughs> เฮ้ยคำว่าคิตตัน มันอาจจะตรงตัวนะคิตตันมันก็แปลว่าอะไร
ก็คิดตันเป็นแร่ชนิดหนึ่ง
คิตตันน่ะ
ที่มีลักษณะใสมั้ง
อืม
มันวาว
อืม อ้าว ลูกนี้มีรสชาติคล้ายๆมะม่วง มะม่วงสุก <laughs> คล้ายๆมะม่วงสุกอ่ะมีหลากรสชาติด้วย โอเคลองให้คะแนนไหม
ห้า
5 คะแนนเหรอ ประโคได้5 คะแนนผมให้อยู่ประมาณ7 คะแนนแล้วกันครับ7 คะแนน ก็ถือว่า สำหรับผมเนี่ยถือว่ารสชาติเขาก็ไม่ได้แย่อะไรมากนะครับแต่ว่า มันก็ไม่อร่อย ไม่อร่อยขนาดนั้น
พันหนึ่งได้แค่นี้ซื้อทุเรียนยังคุ้มกว่า
ทุเรียนไปกินทุเรียนนะครับอร่อยกว่า เอาจริง เนาะ
โค้ชยอมซื้อทุเรียนถึงแม้โค้ชจะไม่ชอบกินหรือรสชาติมันโค้ชยอมซื้อทุเรียนไปทอดกินเลย
<laughs>
ใครจะกินทุเรียน
โอเคนะครับยังไงวันนี้เนี่ยเราก็ได้ปลูกต้นลำไยคิตตันนะครับ ไปทั้งหมดกี่สีอ่ะ4 สีเลยทั้งหมด4 สี
ถ้าว่าแต่เราคิดสั้นมีสีด้วย
ใช่มีหลายสีอันนี้เป็นลำไยคิตตันสีเขียว
ไม่เห็นเหี่ยวเลย
<laughs>
เนี่ยภายนอกดำๆเป็นน้ำตาลน้ำตาลเนี่ย
เอ้ยภายใน มันออกเขียวๆป่ะ ขาว
ก็ขาวว่ามันเขียวยังไงอะต้นมันเอาต้นมันก็ไม่ได้สีเขียวเหรอ
มันอาจจะเขียวไงไม่รู้
ไม่เขียวยังไง
<laughs> โอเคครับเพื่อนๆยังไงวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับกับ Farm Fit นะครับ ลำลากันเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับ
เย้เย้จบตรงนี้จบตรงนี้
<laughs>
กลับบ้าน
ผมก็จะปลูกแทรกไว้กับต้นปอเทืองนะครับผมได้โรยต้นปอเทืองไว้นี่ใครที่มาแวะเวียนเยี่ยมเยียนมาหาเราเนี่ยเราก็จะได้ให้เขาเนี่ยได้ลองชิมลองดูว่ารสชาติของลำไยคิตตันเนี่ยเขารสชาติเนี่ยเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆ
ว้าวจบแล้วแก
ไปไหม